สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับคืนนี้นะคะก็เช่นเคยนะเรามาดูพลังงานของเขากันดีกว่าว่าก่อนนอนคืนนี้นะคะเขาเป็นยังไงแล้วก็เขารู้สึกยังไงอยากมีอะไรที่จะฝากมาบอกเรากันบ้างนะคะขอเริ่มต้นที่พลังงานของคุณกันก่อนเลยนะคะเป็นยังไงได้บ้างนะคะ ขอดูพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ในวันนี้ค่ะตัวคุณเป็นยังไงได้บ้างนะคะ ขอดูพลังงานคนที่เข้ามาดูคลิปนี้วันนี้คืนนี้นะคะเป็นยังไงได้บ้างขอดูพลังงานของคุณหน่อยค่ะ เป็นอิสระนะ ดูเหมือนมีอะไรได้เริ่มต้นใหม่แล้วก็เป็นอิสระค่อนข้างมากในชีวิตนะคะ แล้วก็เหมือนมีอะไรที่แบบกล้าลองกล้าเสี่ยงกล้าออกไปเผชิญนะคะ กล้าออกไปค้นหาสิ่งใหม่ๆนะคะสิ่งที่เป็นความจริงนะกล้าเผชิญหน้ากับความจริง ดูแล้วพลังงานดีเลยนะ <laughs> เป็นการเผชิญหน้ากับความเป็นจริงนะคะ มีการหันหน้าปรึกษาผู้รู้นะคะหรือว่าปรึกษาคุณครูก็ได้หรือว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคุณครูเป็นคนที่คนอื่นเข้ามาปรึกษาอยู่เรื่อยๆก็ได้มันเลยทำให้คุณเนี่ยต้องมีพลังงานที่แบบว่าต้องเป็นตัวของตัวเอง มั่นคงอิสระนะคะ แม้ว่าจะไม่มีคู่อยู่คนเดียวก็อยู่ได้นะคะ มาดูกันนะคะคราวนี้มาดูพลังงานของเขากันนะคะว่าเป็นยังไงได้บ้างพลังงานของเขาค่ะโอ้ เห็นไหม นั่งกุมขมับอยู่เลยอะตัวเขานั่งกุมขมับอยู่นะคะไม่รู้เป็นอะไรนะแต่ว่าดูเบื่อหน่ายนะคะดูว่าเหมือนเขาโดนปฏิเสธนะคะแม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะมีตัวเลือกทางเลือกไปเปิด option ก็ตามทีแต่ option ที่เขาไปเลือกดูไปดูมาเนี่ยเหมือนกับไม่ค่อยตรงใจเท่าไหร่ ไม่ได้ดั่งใจนะคะ ไม่ได้เป็นอย่างที่ต้องการแต่ว่ามีคนคนนึงแหละที่เขาจับตามองอยู่หรือว่าความสัมพันธ์หนึ่งที่เขาจับตามองอยู่แล้วก็อยากได้แต่ว่าดันไม่ได้แต่สิ่งที่ได้กลับไม่ใช่สิ่งที่ต้องการ คนเราก็เป็นแบบนี้แหละเนาะอะไรที่ต้องการก็มักจะไม่ได้อะไรที่ได้ก็มักจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนะคะคราวนี้เรามาดูพลังงานของเขาคืนนี้ก่อนนอนว่าเป็นยังไง เขาสนอกสนใจอะไรบางอย่างอยู่คนใดคนหนึ่งอยู่นะคะ ถูกจับตามองคนคนนี้อยู่อาจจะเป็นคุณก็ได้เป็นคนที่ต่างจากเขามากๆนะคะเขาอยากจะมีการวนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งทำความรู้จักกันอีกครั้งหนึ่งอยากมีวงจรที่มันแบบ ทำยังไงก็ได้อะให้ได้วนกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งประมาณนั้นนะคะ เขามีความปรารถนาแบบนั้นนะมีความปรารถนาที่จะได้เจอหรือว่าปรารถนาที่จะได้ ให้ความสนอกสนใจกันอีกครั้งหนึ่งหรือแม้กระทั่งทำให้มันเกิดความสำเร็จราบรื่นนะคะ หรือเขานะคะ มีงาน หรือกำลังจะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้นะ แต่ว่าต้องเกี่ยวกับต่างชาติ หรือมีการเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะคะ พลังงานของเขาในวันนี้ โอ้ คนเก่าค่ะ คุณเป็นคนเก่าของเขาไหม ถ้าคุณเป็นคนเก่าของเขาเนี่ย ดูเหมือนเขานะคะ อยากจะวนกลับเข้ามานะ อยากจะมาทำให้ถูกต้อง อยากจะเลือกแล้วนะคะ อยากจะคอมมิตด้วย ถ้าเขาไม่เคยชัดเจนกับคุณหรือว่าปฏิเสธคุณไปเนี่ย การที่คุณนะคะ ไปเลือกตัวเองแบบนี้เนี่ย ตัวเขานะคะ อยากจะเลือกคุณขึ้นมาแล้วแหละแม่หมอกระต่ายหิวน้ำหนูแป๊บนึงนะ <laughs> เดี๋ยวก็อันนั้นอันนี้นะแม่หมอกระต่ายนะอะไรนักหนา ขวดน้ำอยู่ไหน รู้สึกเจ็บลิ้น เหมือนไม่ได้กินน้ำ บ่นไปนะดูไปบ่นไป <laughs> มา เหมือนตัวเขานะคะ อยากจะวนกลับไปหาคนเก่านะ พลังงานคือคิดถึงคนเก่านะคะ พลังงานเนี่ยอยากจะกลับไปมีซัมติงด้วยแบบชัดเจนเลย เป็นคนรัก เป็นคนที่ถูกเลือก ถูกทำนองคลองธรรม ถูกประเพณีทุกอย่าง อยากคอมมิตด้วยนะคะ พร้อมแล้วอะ พลังงานเขาพร้อมที่จะคอมมิต หรือถ้าเขานะคะ มีคนอื่นไปแล้วเนี่ย มองว่าตัวเขาอะ มีคนอื่นก็จริงแต่คิดถึงคนเก่า คนเก่าเนี่ยเป็นเราหรือเปล่านะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าเขาคิดและรู้สึกกับเรายังไง แล้วก็มีข้อความอะไรที่เขาอยากจะบอกเราในคืนนี้นะคะ เขารู้สึกกับเรายังไง นี่ไง เขาต้องการให้เกิดความชัดเจนนะคะ อะไรในตอนนี้ที่มันไม่ชัดเจนเนี่ย อะไรที่มันเป็นรักสามเศร้า เขาอยากให้มันชัดเจน กระจ่างใจ เลือกจริงๆจังๆ เขารู้อะว่าเขาเป็นคนที่ทำให้คุณอะ เจ็บปวด หรือเขารู้แล้วว่าเขานั่นแหละเป็นต้นเหตุที่ทำให้คุณต้องไป เพราะเขาเลือกมือที่สามเข้ามาใช่ไหม พาคุณเข้าไปอยู่ในรักสามเศร้าใช่ไหม เขาอยากจะมีการ เคลียร์ใจ ต่อรองอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเป็นไปได้ไหมที่คุณจะรอเขาหรือว่าอะไรยังไงนะคะ เพราะเขาอะอยากจะกลับมา เพราะในตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าสิ่งที่ เขาไปเลือกหรือว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่มั่นคงเลย เขาเลือกผิด เหมือนเขาเลือกผิดอะ แล้วสิ่งที่เขาเลือกไปหรือสิ่งที่เขาทำลงไปอะ มันไม่ชัดเจนเลยอะ ต่อให้เขาเลือกแล้วประกาศแล้วนะคะ แต่ในใจลึกๆเขาก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจน มันเหมือนยังไม่ใช่ มันยังไม่สุด เขารู้ว่าเขาเป็นคนที่ทำให้คุณต้องอยู่ในมุมมืดทำให้คุณต้องคิดมาก ทำให้คุณต้องกลายเป็นคนที่เข้มแข็งในวันนี้ทำให้คุณเป็นคนที่แบบว่าต้องก้าวร้าวใส่เขาหรือว่าไม่เอาเขาอ่ะ เขาเป็นคนที่ทำให้ความหวังของคุณพังลงใช่ไหม ด้วยการที่มีคนอื่นเอาคนอื่นเข้ามาแล้วก็ ไปเลือกคนอื่นอย่างนี้ก็ได้นะคะ สิ่งที่เขาประกาศกร้าวสิ่งที่เขาประกาศชัดเจนนั่นแหละ มันสร้างความลำบากใจให้กับคุณ แล้วก็สร้างความไม่พออกไม่พอใจ หรือความเจ็บปวดใจมาสู่คุณ เขารู้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนเขาจะแอบมองแอบส่องคุณอยู่สืบเรื่องราวของคุณอยู่นะคะ ว่าตัวคุณเนี่ยยังโอเคดีไหม หรือว่าโอเคกับเขาหรือยังให้อภัยได้แล้วหรือยัง หรือคุณใจเย็นลงแล้วหรือยัง แต่ว่าสิ่งที่คุณเป็นคือคุณไปรักษาตัวเองค่ะ แล้วก็ไปให้โอกาสตัวเอง ไปเลือกตัวเองนะคะ ไปทำอย่างอื่น ไปมุ่งเน้นสิ่งอื่น แล้วก็คุณเอาบทเรียนหรือความเจ็บปวดอะกลับมาเป็นครูสอนตัวเองเพื่อที่จะไปสอนคนอื่นอีกอะไรประมาณนี้คุณได้รับบทเรียนแล้ว คุณรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าตัวคุณอะ เป็นคนที่โพสิทีฟมากๆเลย ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาหรือว่าเจอความรู้สึกเศร้าใจอะไรใดๆก็แล้วแต่เนี่ย ตัวคุณยังสามารถที่จะ เปลี่ยนตัวเองกลับมา แล้วก็เอาพลังงานนั้นอะมาเป็นพลังงานบวกเป็นเชื้อเพลิงนะคะ เพื่อที่จะเผาผลาญให้ชีวิตคุณไปข้างหน้าไปในเชิงโพสิทีฟได้อีกอะคุณนำทุกอย่างมาเป็นบทเรียน ซึ่งมัน Amazing สำหรับเขามากๆนะคะอ่ะคราวนี้มาดูกันว่าเขานะคะ คิดและรู้สึกกับคุณยังไงในตอนนี้นะคะ ด้วยไพ่ message นะคะ ไพ่ message of love นะคะ Oracle of love message Oracle of love ดูซิว่าเขาอยากพูดอยากบอกอะไรคะ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้ที่มีต่อคุณกับความสัมพันธ์นี้และเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นยังไงนะคะ Overwhelming นะคะ มันจุกที่อก มันเอาอะไรไม่ได้ มันเอาคืนไม่ได้ มันแก้ไขไม่ทันนะคะ มันลามไปหมดแล้วนะคะ ก็10นะคะ มีคนพูดถึงเรื่องนี้อยู่ แล้วก็เขาถูกพูดถึงเรื่องนี้นะคะ หรือมีคนรับรู้เรื่องนี้แล้วก็เอาไปโพสต์ เอาไปวิจารณ์เขา หรือเอาไปพูดลับหลังเขา นินทาเขานะคะ รีวิวนะคะ เขาอยาก The stress from this is draining me ความเครียดความกดดันตรงนี้เนี่ยทำให้เขาค่อนข้างที่จะหมดพลังงานอะเครียดมาก แล้วยังมาบวกกับมีคนพูดนินทาลับหลังอีกนะคะ I'm afraid of what other people will think การที่เขาไม่กล้าทำอะไรหรือไม่ได้บอกอะไรในตอนนั้น หรือว่าในตอนนี้ที่เขานำพาความสัมพันธ์ให้มาจบในลักษณะเชิงรักสามเศร้าเนี่ย คนอื่นจะคิดยังไงกับเขา อันนี้คือสิ่งที่เขาเองก็ต้องคิดรักษาภาพลักษณ์ กลัวว่าความลับตรงนี้ กลัวว่าคนอื่นจะรู้นะคะ แต่จริงๆเขาก็อยากจะสารภาพให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย แต่ก็อยากจะรักษาภาพลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็ภาพลักษณ์ของคุณด้วยเช่นกันเนาะ I want to tell you the truth นะคะ เขาอยากบอกความจริงกับคุณ เขารู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรกับคุณเลยนะคะ You are a better person than I am นะคะ คุณเป็นคนที่ดีกว่าเขามาก คุณอาจจะเป็นคนที่มีศีลมีธรรมอ่ะ คุณเลยไม่เลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้กับเขานะคะ ไม่ยอมเป็นน้อย ไม่ยอมเป็นคนรัก คนลับอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่า เขาเสียใจที่ทำให้คุณอ่ะ ตกอยู่ในสภาพแบบนี้ แล้วยังจะมีหน้าไปขอให้คุณมาอยู่ในความสัมพันธ์นี้กับเขาอีกอะไรเงี้ย เขารู้สึกผิดนะคะ รู้สึก guilty นะ คนคนนี้นะ I feel pain from the damage I have caused นะคะ Destiny I am struggling to find the right path ตัวเขาเนี่ยเหมือนกับติดอยู่กับในโชคชะตาที่ถูกกำหนดมา เพราะตัวเขาไม่ได้เดินตามหัวใจอ่ะ เขาเอาแต่ใจ ไม่ได้เดินตามหัวใจแต่เอาแต่ใจ เข้าใจเนาะ คือเขาไม่ได้รับฟังเสียงของหัวใจตัวเอง แต่เลือกที่จะทำตามใจตัวเอง แล้วมันทำให้โชคชะตาต้องวนกลับมาอยู่ที่เขาเนี่ยกลายเป็นคนผิดเลือกผิดนะคะ Commitment นะคะ I want you to be a part of my future นะคะ เขาอยากให้คุณอะเป็นอนาคตของเขา ในอนาคตของเขาที่เขาฝันหวานเอาไว้ก็คือ การที่มีคุณอยู่ตรงนี้กับเขา commit กับเขา เป็นคนรัก เป็นคนที่แต่งงานกัน อยู่กันแบบคู่รักทั่วไป เหมือนคนทั่วไปอ่ะ Hope นะคะ เขายังมีความหวังอยู่นะในความสัมพันธ์นี้นะคะ แม้ว่าเขาจะมีความแบบเครียดกังวลใจนะคะ นอนไม่หลับ แต่ว่าในใจลึกๆก็ยังมีความหวังอยู่ I mess up the good thing in my life sometimes นะคะ I haven't give up on us yet เขายังไม่ได้ย่อท้อเนาะ ต่อความสัมพันธ์นี้ที่มีระหว่างคุณกับเขา เพราะว่าเขาเชื่อว่าคุณกับเขาเนี่ย เป็นเหมือนเนื้อคู่ soulmate ค่ะ มี soul contract ที่เชื่อมโยงกันอยู่ อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกเนาะ อ่ะ แล้วข้อความล่ะคะ เขามีข้อความอะไรอ่ะบอกคุณ I am becoming a better person นะคะ เห็นไหม เขารู้สึกว่าตัวเองอ่ะดีไม่พอ แต่ตอนนี้เขากำลังพยายามปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ คุณเคยว่าคุณเคยด่าเขายังไงหรือตำหนิเขายังไงเนี่ย เขาพยายามปรับปรุงตัวเอง แต่ก่อนเขาอาจจะมีอีโก้นะคะ ไม่สนใจนะ คิดว่าตัวเองเลือกได้ทำถูกแล้ว เผลอๆทำประชดคุณด้วยอะไรเงี้ย พอไปแล้วมันไม่ดีอ่ะ เริ่มเข้าใจคำพูดที่คุณพูดหรือว่าเขาแล้วนะคะ I hope that you can forgive me one day เขาหวังว่าคุณอ่ะจะให้อภัยเขาได้ในสักวันเนาะ I want to feel that way again นะคะ อยากจะรู้สึกแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง รู้สึกดีๆที่เคยอยู่ด้วยกัน รู้สึกวันเวลา หรือว่าวันที่เคยแบบคุยดีกัน ใช้เฉลิมฉลองกันนะคะ หวานใส่กันอะไรอย่างเงี้ย I want to be more than friend เห็นไหม คนคนนี้ต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณแบบจริงๆอะนะ แบบคนรักแบบสามีภรรยานะคะ อยากเป็นมากกว่าเพื่อนนะคะ I'm so attracted to you นะคะ เขารู้สึก เขารู้สึกว่าคุณดึงดูดเขามากๆ คุณน่าจะเป็นคนที่ดูดีหรือสวย หรือว่าเป็นคนที่ได้ใจเขาหรือตรงสเปคในทุกข้อที่เขาติ๊กเอาไว้อะI'm starting to understand our connection เขาเข้าใจแล้วในความสัมพันธ์ระหว่างเราระหว่างคุณกับเขานะคะ I wish things could be different นะคะ เขาคาดหวังไว้ว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันน่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือต่างไปจากณตอนนี้ในอนาคตข้างหน้า เพราะเขายังมีความหวังไง เออเขาก็หวังว่าถ้าครั้งหน้าที่เจอกันอ่ะ มันจะต้องดีกว่านี้ หรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เช่นว่าถ้าเขายังติดอยู่ในความสัมพันธ์ แล้วการที่ได้มาเจอกันกับคุณอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็คาดหวังว่า ณตอนนั้นเขาก็โสด คุณก็โสดอะไรประมาณนี้ เป็นเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมแล้วประมาณนั้นนะคะ I left you before you could leave me เขาทิ้งคุณก่อนเพราะกลัวว่าคุณจะทิ้งนะคะ I know I messed up everything เห็นไหม เขารู้ว่าเขาเป็นคนทำพัง แล้วเขาก็ยอมรับมันตั้งแต่ไพ่ใบแรกแล้วนะคะ นี่แหละคือตัวเขาแล้วก็สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณและข้อความที่อยากจะบอกคุณในคืนนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามานะคะ โพสต์ไว้แล้วใต้ description ข้างล่างสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว Good night ค่ะ บ๊ายบาย.